สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนนะคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเรียนออนไลน์กัน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเสียงในภาษาไทยนะคะ เสียงในภาษาไทยคือเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาเพื่อติดต่อสื่อสารนะคะ เราจะต้องพูดคุยกับบุคคลอื่น หรือแม้แต่ในบุคคลในครอบครัวนะคะ เสียงในภาษาไทยจะแบ่งออกเป็นสามเสียงนะคะ ก็คือเสียงสระ เสียงพยัญชนะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะ เสียงสระบางทีเราก็เรียกว่าเสียงแท้ เสียงพยัญชนะ เสียงแปร แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงดนตรีนะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาศึกษาเรื่องเสียงสระเลยนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เสียงสระก็คือเสียงที่เปล่งออกมาโดยตรงจากปอด ไม่ถูกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งกักไว้ในช่องปาก เสียงสระในภาษาไทยมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง อันนี้เป็นการแบ่งแบบเดิมนะคะ แต่ในปัจจุบันเสียงสระในภาษาไทยมีแค่ ยี่สิบสี่ เสียง เนื่องจากเสียงอัม ไอ ไอ เอา รึรือ ลึลือ ไม่นับเป็นเสียงสระแล้ว เพราะว่ามีเสียงสระที่เป็นสระแท้ ประสมอยู่แล้ว จึงนับว่าเป็นลักษณะของพยางค์ แต่ถ้าหากแบ่งตามตำราไทยแต่เดิม จะแบ่งสระออกเป็นสามชนิดดังนี้ หนึ่ง สระเดี่ยวหรือสระแท้ มีสิบแปดเสียงด้วยกัน คือ อา อา อี อี อือ อือ อู อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เออ เออ นะคะ อันนี้นักเรียนก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะคะ สอง สระผสม มีอยู่ด้วยกันหกเสียง คือ เอีย เอีย อัว อัว เอือ เอือ ปัจจุบันนับเป็นสามพยางค์ได้แก่ เอีย อัว เอือ สาม สระเกินมีแปดเสียง คือ อัม ไอ ไอ เอา รึรือ ลึลือ ปัจจุบันไม่นับเป็นสระนะคะ สอง เสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะคือเสียงที่เปล่งออกมา แล้วถูกสกัดกั้น โดยอวัยวะส่วนหนึ่ง ทำให้เสียงต่างกันออกไปตามอวัยวะที่มาสกัดกั้น เสียงพยัญชนะในภาษาไทยมี สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง และสามารถจำแนกตามวิธีใช้ได้สามประเภทดังนี้ หนึ่ง พยัญชนะกลาง คือพยัญชนะที่ใช้โดยทั่วไป ทั้งภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต มี ยี่สิบเอ็ด รูปนะ ดังที่ครูได้ได้จัดให้นักเรียนดูแล้ว นักเรียนดูประกอบไปได้ด้วยเลยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สอง พยัญชนะเดิม คือพยัญชนะที่ติดมากับแบบเดิม มีใช้กันในภาษาบาลีสันสกฤตโดยมาก มีทั้งหมด สิบสาม รูปนะคะ คอระฆัง ชอกระเชย ยอหญิง ดอชดา ถอฐาน ทอนโท ทองนอพิเท่า นอเนน ทอทง พอสำเภา รอจุฬา นะคะ สอสลา แล้วก็สอฤาษีนะ สิบสาม รูป สาม พยัญชนะเดิม คือพยัญชนะไทยที่ติด ที่ไทยเราคิดเพิ่มเติมขึ้นภายหลังนะคะ มีสิบรูปด้วยกันนะคะ นักเรียนก็ดูตามประกอบไปด้วยเลยนะคะ รูปพยัญชนะเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ รูปก็จริง แต่เป็นพยัญชนะต้นได้แค่ สี่สิบสอง รูปเท่านั้นนะคะ พยัญชนะที่เราไม่ได้ใช้ ก็คือขอขวดกับคอคนนะคะนักเรียน อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ เสียงพยัญชนะว่าทำไมถึงเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ด เสียง ทั้งที่รูปพยัญชนะมีถึง สี่สิบสี่ รูปนะคะ นักเรียนดูตามตารางเทียบเสียงพยัญชนะ จะแยกให้นักเรียนเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่ารูปพยัญชนะ สี่สิบสี่ รูป แต่ทำไมเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด เสียงนะ นักเรียนดูตัวอย่างกลุ่มที่สองก็ได้นะคะ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง นะ ใช้เสียงพยัญชนะเสียงเดียวกัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้ นะ รูปพยัญชนะกับเสียงพยัญชนะไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนดูเลย จะมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด กลุ่มนะ แล้วก็เทียบเสียงได้ ยี่สิบเอ็ด เสียง อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ นักเรียนมีเวลานักเรียนไล่ดูนะ เรียนรู้ได้หลายรอบก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูเสียงสุดท้ายนะคะนักเรียน เสียงสุดท้ายที่เราจะกล่าวถึงก็คือเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์นี่เป็นเสียงที่เราเปล่งออกมาพร้อมกับเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระ จะมีเสียงสูงต่ำตามการสั่นสะเทือนของสายเสียง นะ จึงเรียกว่าเสียงดนตรี จะมีอยู่ด้วยกันสี่รูปนะ เอก โท ตี จัตวา แต่จะมีห้าเสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา นะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ ครูได้ยกตัวอย่างนักเรียนดูแล้วนะคะ อย่างเช่นเสียงสามัญนะคะ ก็จะมีคำว่า เห็นไหม คำว่ากา นะ เสียงเอกเช่นคำว่ากากากา เห็นไหมคะเสียงโทเช่นคำว่าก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 ้า เสียงตรี กากาก้ากาเห็นไหมคะเสียงจัตวานักเรียนก็ไล่ไปเรื่อยกากาก้ากากา เห็นไหมคะนักเรียนเราจะแยกเสียงได้เลยว่าเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวา คำทุกคำในภาษาไทยจะมีเสียงวรรณยุกต์เสมอนะคะนักเรียนแม้ว่าจะไม่มีรูปวรรณยุกต์แสดงให้เห็นก็ตาม นะคะอาจจะสิ่งที่ครูสอนมานะคะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เสียงสระเสียงพยัญชนะแล้วก็ใส่นะคะนักเรียนพอเข้าใจนะคะถ้าไหนนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะไลน์มาถามคุณครูส่วนตัวได้เลยหรือไม่นักเรียนก็เรียนรู้หลายๆรอบนักเรียนจะเรียนเวลาไหนก็ได้นะคะเพราะเราเป็นการสอนออนไลน์ ทีนี้เพื่อจะดูว่านักเรียนนั้นมีความเข้าใจนะคะสิ่งที่ครูได้อธิบายมาหรือไม่ครูก็จะมอบหมายเช่นเดิมนะคะให้นักเรียนทำใบงานเส้นหนึ่งใบงานใบงานนี้นักเรียนอาจจะต้องค้นคว้าเพิ่มเติมนิดนึงนะเพิ่มเติมจากที่เราเรียนนะเป็นใบงานเรื่องเสียงในภาษาไทย ทายซิฉันชื่ออะไร นะคะนักเรียนดูตัวอย่างข้อหนึ่งก็ได้นะฉันชื่อว่าไม้มาลัยไม่ยากใช่ไหมคะค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดูแลตัวเองนะคะนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนสวัสดีค่ะ